นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สวัสดีครับ พี่ตู่อชิตะสตูดิโอนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เวลากลางคืนหรือกลางวันหรือตอนเช้าตามเวลาที่ว่าง ตั้งใจบูชาพระ เรียกบูชาพระคือสวดมนต์ เราเข้าไปถึงหน้าพระพุทธรูปเข้าไปแล้วเป็นพุทธานุสติกรรมฐานแล้วต่อไปก็เป็นธรรมานุสติกรรมฐาน ตั้งนะโมสามจบด้วยความเคารพ นะโมนี่แปลว่าข้าพเจ้าขอนอบน้อมคุณนมัสการองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์พระองค์นั้น เป็นกล่าวคำสรรเสริญพระพุทธเจ้าแสดงความเคารพด้วยความจริงใจ ต่อมาบูชานึกอะไรได้บ้าง ถ้าว่าสวดมนต์จริงๆไม่ได้ก็ว่าต่อไปสักเล็กน้อยคือหนึ่งพุทธังสรณังคัจฉามิ ในใจก็นึกว่าข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ธัมมังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง สังฆังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ถ้าว่าทั้งสามอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นพุทธานุสติด้วยธรรมานุสติด้วยสังฆานุสติด้วยพร้อมไปหมดทั้งสามประการ นี่ถ้าหากว่าหรือ ถ้าสวดอิติปิโสได้ ก็สวดอิติปิโสต่อ อิติปิโสนี่เป็นการสรรเสริญคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์โดยตรง ถ้าสวดด้วยความเคารพช้าๆนึกในใจก็ได้ ถือว่าเป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติโดยตรง รวมความในทั้งสามอนุสติได้ครบถ้วนบริบูรณ์ ด้วยการที่เราบูชาพระก็ดีสวดมนต์ก็ดี ถ้าวันไหนไม่ได้บูชาพระหรือไม่ได้สวดมนต์ตามที่พึงจะสวดได้ ถ้าสวดไม่ได้จริงๆก็อย่าลืมนึกในใจหรือว่าออกปากก็ได้ ว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ธัมมังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง สังฆังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง ถ้าถามว่าทำไมจำกัดพระอริยสงฆ์ เพราะนักบวชจริงๆไว้ใจไม่ได้ที่ดีก็มีมากที่เลวก็ไม่น้อย ถ้าพระอริยะนี่ท่านไม่เลว ท่านมีได้ก้าวหาความดีกอบโกยความดีให้มากขึ้น ถือว่ามีความดีส่วนเดียวก็ได้ ถ้าจิตใจของท่านมีความห่วงในการสวดมนต์หรือบูชาพระ ถือว่ามีความมั่นคงคือมีฌานในศีลานุติในธรรมานุติกรรมฐานแล้ว เวลานี้มีอีกแบบหนึ่งเขามีเทปพระธรรม เทปที่บันทึกเสียงเกี่ยวกับธรรมะ จะเป็นพระสูตรธรรมะส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้ ถ้าเราชอบใจเทปอันไหนธรรมะส่วนไหนที่เราหามาแล้วเราชอบ หรือว่าสามารถบันทึกเสียงพระสวดมนต์ก็ได้ เวลาที่ท่านนอนเอาไว้แล้วก็เปิดเทปฟัง ฟังด้วยความเคารพว่าฟังแล้วจะจบหรือไม่จบจะหลับหลับก็ช่างเถอะ หลับเมื่อไรปล่อยไปอย่าไปฝืนใจ ถ้าฟังยังไม่ทันจบหลับดี เมื่อฟังไปฟังไปจิตเริ่มเป็นสมาธิทีละน้อยแต่น้อยเมื่อจิตรวมตัวถึงฌานก็หลับ ในขณะที่หลับกี่ชั่วโมงก็ตามกว่าจะตื่น ท่านถือว่าทรงฌานนั้นอยู่ตลอดเวลา ถ้าเป็นอย่างนี้ถือว่าท่านทรงฌาน ในธรรมานุสติกรรมฐานแน่นอน อีทังปุญญพลัง ผลบุญใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญแล้วณโอกาสนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่เคยล่วงเกินมาแล้ว แต่ชาติก่อนก็ดี ชาตินี้ก็ดี ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโมทนา ส่วนกุศลนี้ ขอจงอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่วันนี้ ตราบเท่า เข้าสู่พระนิพพาน และข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า และเทพเจ้าทั้งหลาย ทั่วสากลพิภพ และพญายมราช ขอเทพเจ้าทั้งหลาย และพญายมราช จงโมทนา ส่วนกุศลนี้ ขอจงเป็นสักขีพยาน ในการบำเพ็ญกุศล ของข้าพเจ้า ในครั้งนี้ด้วยเถิด และขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่ท่านทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้ว ที่เสวยความสุขอยู่ก็ดี เสวยความทุกข์อยู่ก็ดี เป็นญาติก็ดี มิใช่ญาติก็ดี ขอท่านทั้งหลาย จงโมทนา ส่วนกุศลนี้ พึงได้รับประโยชน์ ความสุข เช่นเดียวกับข้าพเจ้า จะพึงได้รับณกาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด ผลบุญใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญแล้วณโอกาสนี้ ขอผลบุญนี้
ขอผลบุญนี้
จงเป็นปัจจัย
จงเป็นปัจจัย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้เข้าถึง
ได้เข้าถึง
ซึ่งพระนิพพาน
ซึ่งพระนิพพาน
ในชาติปัจจุบันนี้เถิด
ในชาติปัจจุบันนี้เถิด